คุณเป็นใคร
ผมขอแนะนำรองประธานบริษัท Global Enterprise ครับ
คิดเหรอว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยจะแข็งแกร่งพอที่จะทำอะไรผมได้ฮะ
อัครไพศาลสกุลน่ะไม่ธรรมดานะ
ใครเชื่อก็โง่แหละ ฉันทำไปเพื่อแก้แค้น
วีรู้ใช่ไหมว่าแพรเนี่ยต้องไปพบจิตแพทย์เป็นประจำ
ถ้าคุณรู้แค่เนี้ย แค่ search Google คุณก็เจอแล้ว
มองเหี้ยเลย
ผมไม่รู้นะครับว่าคุณไปรู้อะไรมาจากไหน แต่คุณกำลังเข้าใจครอบครัวผมผิดนะครับ
เชื่อคนง่ายเนาะ ใครเขาพูดอะไรคุณก็เชื่อเลยเหรอ
นี่พูดตรงๆนะป๋าไม่ไว้ใจ
เพราะคนบ้านนี้ไม่มีวันก้มหน้าให้ใคร
จะโกรธอะไรขนาดนั้นล่ะคะ